เอาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ จัดส่งงัวงามครับ เป็นงัว เอฟ หนึ่งครับของพ่อว่านครับให้คุณพ่อจูงลงรถลงรถแล้วพุ่นนะ บ้านซาดครับตำบลกระเดือน อำเภอตะการ อำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานี
ของพ่อเล่นซื้อเล่นครับ
พ่อเล่นบ่ครับ พ่อเล่นเด้อได้งัวงามมาหนึ่งโต ขึ้นแต่เมื่อวาน หาโมงแรงเสียคุณพ่อผสมครับมือนี้แหละครับ
ที่เบ้าถึงพร้อม
นัดหมอไว้แล้ว มีหมูมันบ่
อยู่ตรงหน้าครับ
โอ้
มีตรงหน้า
มีจักโต
นี่สี่ตัวแม่ลูกสองคมครับ
อืมอันนี้คุณคุณพ่อหยังก่อนนี่
ครับพ่อเล่นครับผม
พ่อเล่นเด้อสวัสดีครับคุณพ่อครับมื้อนี้ได้นำงัวงามมาส่งเพิ่นครับ เพิ่นกำลังตึกแหพอดีบ่าวตึงแลนมา <laughs> ส่งงัวพอดีครับ โอ้ยเป็นงัวงาม เอฟ หนึ่งครับ เป็นงัวของพ่อว่านครับตัวเมาขาดนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นสิสนเข้าไว้ มันดึงยาก พี่ งัวฟาร์มอย่างดี
สีโอ้ สีบ่ต้องห่วง
สุดยอดสุดยอด
บ่แดงแต่เขียว
ขอให้สมติดเทือเดียวเด้อคุณนะ
ครับผม
โอ้ยงามอีหลีครับท้องมานี่โอ้ย สนุก นี่ หมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นอยู่ทงไฮทงหน้าครับกว้างขวางดีขนาด
ปลูกหญ้าไว้งัวแล้วนี่ ไล่นึง
เออ งัวมีอยู่สี่ห้าตัว
ศูนย์ห้องห้าคือได้เอาน้ำมากินนี่คุณ
เออ นี่
พ่อก็กว้างครับพ่อก็ได้ครับกว้างไร
นี่ทำเลเพิ่นครับ ยามนั้นหญ้าบ่อึดเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
ครับบ่อึดครับในบ้าน
มีแต่หญ้าเด้นี่
ในบ้านก็ปลูกไว้ครับ
ช่วงนี้ยังแห้งแล้งอยู่
ในบ้านก็ปลูกไว้ หญ้าปลูกคือกันในบ้านก็ได้
เดี๋ยวสิเดินทางไปส่งมุกดาหารต่อครับอีกโคมหนึ่งครับ อยู่น้ำรถน้ำกัน คุณพ่อว่าลัดไปทางนี้ล่ะนี่
ครับเดี๋ยวพ่อไปนี่
ออกออกออกเขมราฐบ่พ่อทางนี้
ออกไปนี่ก็ไปบ้านแดงบ้านเอกพลมนตกัน
โอ้
ขึ้นไปเลย
บ้านเอกพล
ครับบ้านแดงบ้านเอกพลมนตกันนะ
หมานอยู่บ่ตึกป่าครับ
มือว่านคือของผม
บ่
พอดีลูกชายมันตีทหาร
โอ้ นี่หมองอยู่หมองเศร้าครับ อันนี้ห้างต่อเด้อพี่น้อง ห้างแล้วล่ะนี่เอามาโชว์ไว้ซื่อนี่
โซ่ไว้
นี่
ทางคุณได้สั่งจอดรถเทียบ้
ยัน โอ
หมองนี้หมองเศร้าของ
หมองอยู่หมองเศร้าคุณพ่อครับ สะดวกสบาย เดี๋ยวนับเงินให้พ่อว่านก่อนครับเดี๋ยวสิได้เดินทางต่อ อากาศเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวพอเพิ่นฟ้าวไปตึกแหต่อบัดนี้
บ่ไปแล้วบัด
<laughs> สิส่งว่างามบ่ไปแล้วบัดนี้ <laughs> ครับผมครับผมเดี๋ยวนับเงินก่อนครับ
ได้ขึ้นมาได้โอกาสขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาแล้วบ่ไปแล้วบัด